One, two, three, four.
มาถึง ไปรษณีย์แล้วครับ เปิดแล้วมื้อนี้วันอาทิตย์ เปิดช่วงสายจักหน่อยนะครับ มื้อเช้าแล่นมา ช่วงแปดโมง ยังบ่ทันได้เปิดนะครับ ไปเบิ่งว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นพร้อมไปเตรียม สินค้าให้หรือยังนะครับ ด้านหลังนะครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว สวัสดีครับ สิบกล่องครับ สิบกล่องพร้อมแล้วยิงแล้ว โอ้โห วันนี้พร้อมมากครับ มียาสีฟันสองครับ มีฟาสมีสาหร่ายแดง เดี๋ยวยกช่วยพี่เขาก่อนนะครับ อ่า วันนี้ ก็มี น้ำกาแฟแล้วก็ ชาไทยครับ เอามาฝากพี่ๆที่ไปรษณีย์นะครับ ไป อ้าว ของฝากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ เดินทางครับผม ไปครับ ได้แล้ววันนี้สิบลังครับ ไปส่งสินค้ากัน ด้านข้างรู้สึกจะมีงานขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ อากาศดีครับวันนี้ ไม่ร้อนไม่หนาว พอดีพอดีนะครับ แลนออกจากไปรษณีย์ครับบ่ถึงสองสามนาทีครับ คุณแม่เล่ากะโทรตามครับ อยู่ใกล้ๆไปรษณีย์ครับนี่บ้าน นี่บ้านคุณแม่นะครับ ขายต้นไม้ขายดิน ไปรษณีย์อยู่หันพี่น้องเนี่ยสี่ให้เบิ้งครับ นี่ฮะ ติดกับแม็กกี้ครับไปรษณีย์อยู่หันครับ รับสินค้าแล้วก็เลยแลนเลยไปจักหน่อยคุณแม่โทรตามก็เลยวนกลับมาครับ ท่านใจบ่คุณแม่ ทรงท่านใจบ่
เออตั้งใจพูด
<laughs> บ่
ทำไมทำกับข้าว
บ่ถึง บ่ถึงหนึ่งนาทีนะครับถึง
กำลังทอดไอ้กุ้งอยู่
อ๋อ ส่งอย่างรวดเร็วครับ
ว่าจะว่าจะโทรนานแล้วนะนอนกลางคืนนะมันคัน
นี่ฮะ บี ไอ Star นี่
นี่คันคัน
จากบริษัทใหม่ๆเลย
นี่กระบอง
อาการเป็นยังไง อาการเป็นยังไง
ไอ้ ตอนกลางคืนนอนมันมันมันนี่มันขึ้น เกาเกาไปมันจะขึ้นคืนนะ
อ๋อมันเป็นผื่นเป็นคันเนาะ
อืม นี่เอาเนี่ยเนี่ยแกชื่อทำไมเนี่ย
ก็เลย มื้อนี้ก็สิเอาทึ่ง
ทำไม
ยาสีฟันทึ่งซุปเปอร์ชัว
ที่เฮยเพื่อนเฮยปันทานี่นะ
บี ไอ Star น้ำสาหร่ายแดง
อันนี้ก็งานหนัก
นะครับมีปฏิทินปีใหม่บุญมามาฝากคุณแม่
แต่จ่าเลย นี่ รำรวยเลย
ซุปเปอร์ชัวร์นี่ซองที่แล้วนี่ใส่กระเป๋าหล่นบ่แม่
เออ
เลยตามหา
ไปเห็นอยู่นู่น
ครับ
เฮ้ยนึงดักกระเป๋าเจนก็ก็ออกก็ไอ้แต่ท่าตีแต่ท่าให้นี่นะ ก็มักทางเดียวบ่นี่
เนี่ยฮะคุณแม่เราปลูกต้นไม้ครับ มักถังเดียวแม่ อืม สองร้อยลิตรไปเลย ต้นหมากต้นไม้ต้นไม้มงคลครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้อุดหนุนดินคุณแม่เราไปปลูกต้นไม้ประดับหน้าบ้านนะครับ ทันใจครับ บ่ฮอดนาทีครับ ฮอดแล้วครับ เพราะว่า คุณแม่เราโทรตามอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ถือว่าเป็นการส่งที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ คุยโทรศัพท์ทวงเวลากับคุณแม่เราประมาณหนึ่งนาทีครับ ถามนั่นถามนี่แล้วก็บอกว่าฮอดหน้าบ้านแล้วเด้อ ครับ หลังจากมาฮอดศูนย์จำหน่ายครับ พนักงานก็สิมาเปิด เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เปิดเอาสินค้าครับ สาวบุญงามครับ ยิ้มหวานหวานตัว โอ้พลุงพลังครับ แต่ว่าด้านหลังครับ ก็มีเสื้อร์ไผ่ครับ นี่ นี่ข้างหลังเซอร์ไพรส์ ให้แม่เปิดครับ เซอร์ไพรส์ครับ
ว้าว
เป็น ดินปลูกครับ ดินปลูก ดินที่จะมาปลูกพวกไม้ประดับครับ นี่ อาจจะแยกแขนงกันออกครับผม อ่ะ เดี๋ยวขนของลงจากรถก่อนนะครับ ก่อนเดินทางต่อ อ่า น้องปลาครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนำแน่เด้อ เกิดเหตุการณ์หยังขึ้นน้อ เออ ต้นไม้ข่อยคือมุนอุ้ยปุ้ยแต่น้อ มุนเอเล่ เป็นจะได้ครับ อ๋อ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
เปลี่ยนกระถางออกมา
เปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถาง ให้มันแตกใหม่บ่แม่
ฮะ
ให้มันแตกใหม่ใช่ไหม โอ้ ครับ มีการแยกกระถางครับ อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังแม่
ต้นวาสนาหรือเปล่าไม่ไม่ไม่
ต้นกวักเงินกวักทองอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ออกดอก
เออ เรียกทรัพย์เนาะ
เรียกทรัพย์
อ๋อ อ๋อ ตั้งไว้ข้างบนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว ก็จัดระเบียบใหม่นะครับ หลังจากอยู่มา โอ้ หลายปีครับ ว่างๆคุณแม่ก็เลยสิจัดระเบียบใหม่ ได้ดินปลูกมาใหม่ นี่ กาบมะพร้าวก็มีนะครับ ดินก็มีหลายสูตรครับ แล้วแต่สิเลือกสรรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นจั่งใดน้อน้องปลาเรา อยู่กันน้ำใสดีครับช่วงนี้ ตั้งแต่ได้สาหร่ายแหนมาลงไว้นี่รู้สึกว่าน้ำจะบ่สกปรกบ่ขุ่นนะครับ มีการแตกยอดออกมา ปลาก็อยู่เย็นเป็นสุขครับ ก็ปลูกไม้มงคลไว้ครับ เพื่อช่วยเสริม คือได้ถุงมือดีแท้ เออ อ่า สาวบุญงามเลาก็ดูแลครับ ต้นหมากต้นไม้ว่างๆ แดดร่มลมตกลูกค้าเริ่มบางลงแล้ว มื้อนี้ก็หมานอยู่นะครับหน้าร้าน ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้การอุปการะคุณ ผลิตภัณฑ์ในเครือครับของบ่าวบุญมาพันดวง หลายอย่างหลายแนวครับบ่ว่าจะเป็นน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมโก บุญมาฟัสโกร บุญมามิกฟอส บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ โอ้ย รถก็หลายพี่น้องเอ้ย อ้าว เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศตอนที่เรียบร้อยแล้วสิเป็นจั่งใดแหน่ ตอนนี้กำลังลงมือในการที่จะปลูกต้นไม้ครับ ปลาตัวน้อยๆก็มีเพิ่มขึ้นหลายอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยดีปานใดครับ จั่งดอกที่เห็นเนี่ยนะครับ บ่เกินสามเดือนครับ มันจะแคระแกร็นไปเลย ตายไปเลยครับ แต่ว่าแหนตัวนี้อาจจะอยู่ได้ดีอยู่ รวมถึงแหนที่เป็นต้นๆนะครับ รู้สึกว่าแตกข้างล่าง อันใดเน่าอันใดเปื่อยก็สิเด็ดออกนะครับ ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ และก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe เพิ่มเติมขึ้นมานะหลังจากลงคลิปแล้วก็ซอยกันกดไลค์ครับ จะได้เปิดการมองเห็น ซอยกันติดตามเบิ่งใส่ถุงมืออย่างดีครับ ถุงมือนี้ไว้ทำอะไรเอ่ย ปกติไว้ย้อมผมบ่
ฮะ
แม่นบ่
บ่เดะเอาไว้ขัดห้องน้ำกับปลูกต้นไม้
ไม่ได้ใช้เนาะ อ๋อ ไว้ขัดห้องน้ำกับปลูกต้นไม้ แดดร่มลมตกพี่น้อง